อะไรสี่สิบสี่สิบหกเอง
ครับผม
สี่สิบสี่ห้าอันนี้เลขอะไร
ไหนครับ
เนี่ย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 ตามองไม่เห็นเนี่ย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 อันนี้อันนี้สี่สิบสี่เนาะอันนี้ห้าสิบบ่ เนี่ยเออสี่สิบหกมันเลขสี่เนาะ
อันนี้ชั่งกิโลตัวเองมาตาเนี่ย
สี่สิบเจ็ดกิโลเรา เนาะก็ลองชั่งดู
<laughs> นี่ ครับผม
เนี่ยตาบอกตาสี่สิบหกเองเนาะ
ครับ
เออ
อันนี้เตรียมตาชั่งทำอะไรครับตา
ก็เนี่ยเขาจะมาซื้อหมูจับหมู
จับหมู
เลี้ยงหมูต้องมีแต่ช่างเอง
ครับ
มันถึงยุติธรรม
อืม
เราก็ไม่โกงเขาเขาจะโกงเราก็ตามใจเราดูแต่ช่างเราแล้วอ่ะ
อืม ก็ต้องคุยไปแล้วทุกวงการมีเหลี่ยมทุกอย่างเลยนะตาเนาะ
นี่ขอโทษถ้าเขาโกงแต่ช่างนะ
อืม
นี่เขาคายตรงนี้ออก
ครับ
ตาจะบอกให้ไม่ใช่ตาสอนโกงนะใส่ทายตรงนี้ก็ใส่ตะกัวไปสัก
<laughs>
นิดหน่อย
อืม
แล้วมันจะหนักมันก็จะกินไปสี่ห้าโลนึกออกยัง
ครับ
เออ
อืม
แต่ตาไม่ได้โกงเขา
ครับ
ตอนตาเลี้ยงหมูอ่ะไอ้บริษัทมันให้ตาไปเรียนแต่ช่าง
ครับผม
เพราะจับหมูที่ละสี่ห้าสิบตัวแต่ช่างโกงเงือบ ไอ้ก่อนมันไม่มีแต่ช่างไฟฟ้าอย่างนี้มันเป็นแต่ช่างอย่างนี้แหละ
<laughs> ครับ
ตาก็ใส่สองตัวคู่
อืม
แล้วก็มาบวก
อืม
เพราะมันสามร้อยสามร้อยมันหกร้อยได้เนาะ
ครับ มีคนมาอยู่กับคุณตากี่วันครับตา
ครับผม สามวัน
สามวันเป็น เอฟ ซี เลย
เอฟซีเขาบอกว่าเรียนเลี้ยงหมู
แน่นอนจริงๆ
มาก็มาช่วยให้หมูคลอดสมหมู
โอ้
ตอนแรก จะเอาหมูไปทำพันธุ์ตัวผู้ด้วย
ครับ อืม
ตาบอกหูเลี้ยงสามแม่ไม่ต้องไปเอาตัวผู้หรอก
อืม
เขาถามว่าทำยังไง ตาก็บอกวิธีสมเทียมอ่ะนะ
ครับ
สอดให้และใครให้เขาไปเอา เออแล้วพอดีแต่ช้าง ไอ้ชุมพรน่ะ
อ๋อ
เขาโทรมาเขาบอกว่าเขามีไอ้หมูไปลง
ครับผม
นครสวรรค์แล้ว
ครับ
ชุดหนึ่งคอกหมูนะ
อืม
แล้วก็เราก็บอกว่าเดี๋ยวให้ไอ้หนูเอาเดี๋ยวตอนหมูเป็นสัตว์ก็มาเอาน้ำเชื้อจากนี่ก็ได้เราก็ว่าอย่างนี้
อืม
ก็ได้คุยกันเขาก็ได้คุยกับแต่ช้างด้วยแหละ
ครับ โอ้โหแน่นอน
เพราะแต่ช้างก็โทรมาหาตา
ครับ
เออ
พี่ช้างจากชุมพรนะครับผมไหนตาจะขายตัวไหนครับ
เออ นี่ไอ้สองตัวเนี่ย
สองตัวนี้
ต้องได้ได้มั้งตัวละร้อยโล
ตัวละร้อยโล
ได้อยู่
อืม
เพราะไอ้ชุดก่อนมันเก้าสิบกว่าแล้วมันเล็ก
ครับผม
อันนี้มันยืดเวลามาตั้งครึ่งเดือนแล้วนี่
อืม นี่ครับ จะปล่อยสองตัวนะครับ
ก็เขาจะมาจับแล้วแต่ว่าเขาเห็นจะมาตอนไหนไม่รู้ว่าจะไปธุระเขาบอกอย่าเพิ่งไปไหน
เห็นตาว่าขายพ่อพันธุ์ด้วยเดี๋ยวนี้
ก็เนี่ยตัวเนี้ยเขามาเนี่ยคนพนมดงรัก
อ๋อนี่ ครับ
เขาจะเอาแม่ท้องตัวหนึ่ง
อืม
แม่ท้องตาเอาหมื่นสอง ไปเลี้ยงอีกเดือนหนึ่งก็คลอดแล้ว
ตาเอาจริงๆเนอะเลี้ยงหมูนี่ตามหมาจริงๆเนอะ
ก็ไม่หมานใครเลี้ยงก็ต้องเหมือนตาแหละพูดถึงอะเลี้ยงอะต้องศึกษาแบบตา
สุดยอดเลย ครับ
ไอ้ที่ตาที่ตาเล่าว่าเสียเวลาสองปีคือเราไม่มีทุน
อืม
นึกออกไหมเนี่ยถ้าขี้แคะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเราก็กำใส่หน่อยๆนี่มันก็แห้งแล้วนี่เนี่ย
ครับผม อืม
แต่นี้ เราไม่มีทุนมันเสียเวลาสองปี
ครับ
แต่มันมี เอฟ ซี คนหนึ่งอยู่พนมนงรักเขาจะเอาแม่แม่ท้องตัวหนึ่ง
ครับ
และพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง
ครับผม
ไปถึงคลอดเสร็จ ไออาทิตย์หนึ่งยานมสมมติว่าคลอดได้เดือนหนึ่งยานมมันก็ทับได้แล้ว
อืม
สองเราก็บอกว่าทางโน้นไม่มีพ่อหมูอ่ะ
อืม
เราออกทับเอาทีละตัวละตัว สิบแม่ก็โอ้ได้ตั้งสิบตัวแล้ว
ครับผม
คุ้มแล้วไอ้หมูพ่อพันธุ์ตัวเดียวอ่ะไอ้ตาก็พยายามเนี่ยถ้าเขามาน่ะกตาก็จะให้เบอร์เบอร์ ไอ้ ผลิตภัณฑ์ไหนกินดีมีชัยอ่ะนะทำให้หมูแข็งแรง
อืม
ออกลูกดีนี่ดูลูกหมูตาดินี่ไอ้วันก่อนเล็กนิดเดียว
ครับ นี่นี่นี่
ดูตอนนี้ดิ
ครับ
นี่ก็จองแล้วห้าตัว
จองแล้วห้าตัวด้วย
เออเนี่ยวันที่ยี่สิบนี่เขาจะมาจับ
นี่นี่ดูครับ
เนี่ยไอ้คลอดวันนั้นได้เกียรติที่อ่ะวันก่อนมา
อันนี้มันไม่ใช่ไม่เท่ากันนะครับ คนละข้อกนะครับ
ไม่อันนี้คนละแม่
คนละข้อกคนละแม่เลยนะครับ เนี่ย
นี่แม่นี่มันคลอดไอ้ไอ้นี่คลอดได้อาทิตย์หนึ่งเพราะ
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะฟ้องมาจะไม่วันพุธอ่ะ
ครับ
นี่มันครบวันพุธเนาะไอ้วันอังคารเนาะ
อืม วันนี้วันอังคาร
เออก็อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะ
ครับ
เออตอนมามันคลอดเนาะ
อันนี้หมูมันหลายคอกนะครับผม ต้องแจ้งอย่างนี้
เอ้าก็ดูมันอยู่ด้วยกันได้
ครับ
<laughs> เนี่ยไอ้ตัวนี้พอดีตาขายตัวนู้นจะเก็บไว้ตัวนี้ทำพันตัวนึง
วนปุ๊กลุกเลย
นี่นี่นี่
อุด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  <laughs> นี่นะ อ่า
อืมเขา มันมีคนอยู่ชัย อยู่ชัยภูมิ
ครับ
เขาบอกว่าโอ้ เขาจะเอาแบบตานี่แหละ
อืม
เขามีแม่หมูอยู่ไอ้สี่ห้าตัวก็ขายแต่ลูก
ครับ
เขามาเห็นตาแล้วก็บอกถ้าขายลูกมันไม่ได้เหมือนขายพ่อไอ้ขายเนื้อหมูหรอก
อืม
เพราะห้าสิบตัวมันต้องได้สี่ห้าสิบตัวเลยนะไอ้แม่ห้าแม่
ครับ ครับ
ได้สี่ห้าสิบตัวไอ้ทุกวันน่ะที่หมูมันไม่เครียดน่ะต้องให้กินดีมีชัยนี่แหละเขานี่แหละตาก็ให้ไอ้ไอ้สลากเขาไป
ครับ
เพราะมันอยู่นู่นน่ะเขาคอเพชรบูรณ์น่ะ
อืม
จะมาเอากับตาเนี่ยมันไม่ไกล
ครับ
ตาก็บอกให้ไปซื้อบริษัทเนี่ย
อืม
ตาส่งไม่เป็นหรอก
ครับ
เออแต่ให้ซื้อฝากตาซื้อตาก็ส่งต่อไม่เป็นตาก็ใช้ตลอดแล้วครับ
อืม
อืม เนี่ยหมดก็เติมหมดก็เติมแต่ตามันมีหลายตัวมันกินเยอะหน่อย
ครับ
เออเพราะตาก็ทำหัวเชื้อทีละขวด พอเทหมดตาก็ให้ใส่ต่อและดูไม่เหม็นจริงๆอ่ะดูเอา
อืม
นี่และลูกหมูเชื่องไม่เครียดดู
ครับ
นั่น
นั่น
ไอ้ไอ้นี่มันตอนแรกมันไม่กินนม
<laughs> อืม
ตากินชงนม
ครับ
ให้กินและตอนนี้มันก็ดีขึ้นแล้ว
ครับ
อืมมันเหลือจากเขาซื้อไปอ่ะหมูมันไม่เท่ากันหรอกครับ
อืม
มัน แต่เลี้ยงหมูมันเสียอยู่ตรงที่ว่าเราคอกรวมอ่ะเพราะไอ้ตัวแม่นั้นกินนมไอ้นี่มันก็แย่ง
อืม อืม
แต่นี่อาทิตย์นี้ตาก็จะแยกแล้ว
ครับผม
อืมมาใส่คอกแล้วจะได้ตอนเพราะถ้าตอนตอนนี้มันไปเล่นไอ้ขี้ซี่อะ
อืม ครับผม
เล่นสกปรกแล้วมันก็ติดเชื้อ
อืม
อันนี้ตอนตัววันนั้น ตอนสองเขาจะเอาไปตัวหนึ่ง
ครับ
เขาเอาไปสามตัวเขาเลยเปลี่ยนใจเอาตัวเมีย ตาก็บอกว่าตัวนี้มันกินข้าวไม่เก่งนะมันอายุน้อยอ่ะอีทาเดี๋ยวเขาจะไปชงนมให้กิน
ครับผม อืม
อ่า
ขอถามย้อนสักหน่อย เนี่ยครับ แม่หมูตัวเนี้ย ชุดเนี้ยครับผมสิบสี่ตัว
เออที่มันออกสิบสี่อ่ะ
เมื่อก่อนที่มีคนแซวคุณตาว่าเลี้ยงหมูยังไงมันแกรนมันเล็กมันอะไร
เออ เออก็เนี่ยดูเอาดูเอา
อ่า
บอกเขาเนี่ยส่องไปดูดิ ดูดิท้องใหญ่แม่นี่สงสัยเหมือนยายมันอ่ะไอ้จะออกลูกสิบตัวเลยเพราะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ก็ดูท้องมัน
ครับ
นี่จะคลอดแล้วคลอดเดือนนี้แหละ
เนี่ย เคยมีบอกว่าเลี้ยงหมูแบบนี้มันจะโตจริงไหมตอนที่ตาเลี้ยงใหม่ๆเลยแบบ
เออ
ที่มันแกรนแกรนเล็กๆอืม
บอลไม่ใช่ไอ้แม่หมูเราเร่งไม่ได้
อืม นี่เห็นไหม
ถ้าเร่งได้มันโตไป
ครับผม
นี่ นี่มันเพิ่งจะท้องแรกถ้าเกิดห้าคอกไอ้ห้าห้าปีอ่ะ
ครับ
สิบคอกอ่ะ
อืม
โอ้มันจะใหญ่ขนาดไหน
ครับผม
มันใหญ่ว่ามันกินเยอะไป
อืม
ชนะเมียมันกินบอก และนี่ตอนนี้ตาก็มาได้คือไอ้โม่สมอาหารดีอีกอันหนึ่งอีกไอ้ที่ก็สมปูนอ่ะ มาสมอาหารมันก็ไม่เหนื่อย อืม
ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมตา
ครับ
นี่ครับผม
อืม
ตาก็ผสมอาหารในนี้ครับ เดี๋ยวนี้
อืม
ตา
ครับ
อยากให้คุณตาตอบคอมเมนต์ที่แบบเคยคอมเมนต์เมื่อปีที่แล้วหน่อยว่าตาเลี้ยงหมูมันแกรนมันเล็กมันผอม มันไม่มีทางโตหรอก
มันไม่ใช่ก็หมูเราอ่ะเพราะหมูมันตั้งกะแปดเก้าเดือนธรรมดาสี่เดือนห้าเดือนก็ขายเนาะ
อืม
อันนี้มันตั้งแปดเก้าเดือนเราจะเอาแม่หมูเราเร่งมากมันใหญ่ขึ้น
อืม
มันต้องเดี๋ยวลดต้องลดอาหารด้วยเราก็
ดูณปัจจุบันนะครับ โอ้โห
ก็ดู มันตัวละสองร้อยกิโลขึ้นแหละ
<laughs> ครับผม
นี่คลอดลูกครั้งแรก
อืม
แม่นั้นมันหนักมันช้ากว่าเขา
ตัวอย่างใหญ่เลยครับ
โอ้ก็ดูมีแต่สองร้อยขึ้นเลยครับ
ครับผม
อันนี้ลูกคอกหนึ่งหมดแล้ว
อืม
รุ่นแรก
ครับผม
รุ่นสองต่อไปอ่ะรุ่นแรกอ่ะคนเลี้ยงหมูอย่าไปตกใจบางทีมันออกหกตัว เก้าตัวมันไม่แน่นอน
อืม
สี่ตัว
ครับ
แต่แม่มันอ่ะตาเห็นมันออกสิบสี่ตัวตอนแรกอ่ะนะ
ครับ
ตาก็เก็บลูกมันแต่ลูกมันนี่แม่นี่ออกสิบนี่แม่สาวอ่ะแล้ว
ขอพูดคำนี้
ครับ
หมานแท้ๆ ตารอบนี้ สุดยอดเลยเลี้ยงหมู
หมานไม่หมานคนเลี้ยงมันก็ต้องอย่างนี้ทำไมนั้นเอาเงินที่ไหนซื้ออาหารให้มันกิน
เลี้ยงปรับเปลี่ยนกันไปใช่ไหมตา
ก็ออกลูกก็เอาลูกมัน ขายลูกก็ซื้ออาหารให้แม่มัน
ครับ
แล้วก็แบ่งขุนมั่ง
อืม
และพอมันโตเราก็จับขายแบบไอ้สองตัวนั่นไอ้นั้นขายไปแล้วไอ้ใหญ่ๆ
ครับ
ไอ้ที่กินไม่ทันเขาก็โตทีหลังเขา เราก็ขายตามไปคอยมันอยู่หกสิบบาทอย่างเงี้ยอยู่ได้แล้ว
อัปเดตการเลี้ยงวัวคุณตาหน่อยตอนนี้จะทำยังไง
วัวก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีราคา
ครับคุณตาจะเอากลับมาบ้านไหมหรือว่ายังไง
ก็นี่ว่าจะไปเอาวานี้แหละว่าหน้าแล้งมันมีหญ้ามั่งแล้ว
อืม เหตุผลเพราะว่าอะไร
มันหน้าแล้งมันมีป่าเนาะ
ครับ
มันไม่มีใครไปเลี้ยงอ่ะมันไกลอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เราได้ดูแลตลอดเนาะช่วยคนเลี้ยงมั่ง
ครับ อืม
และสอง มันก็ยังได้ผสมเพราะเขาเลี้ยงให้เราเขาผสมไม่เป็นหรอก
อืม
อืมแล้วหมูไอ้ว่าหมูวัวเลี้ยงไม่ได้ผสมออกลูกมันมีอะไรเลี้ยงวัวตัวเมีย
อืม
มันต้องผสม
อืม
ตอนนี้ มันมันมีตลาดต้องการพวกเล่อะ
คือปัญหาที่เกิดก็คือคนเลี้ยงแต่ไม่รู้จักผสมให้
เอาก็เลี้ยงตามมีตามเกิดเนาะ
อืม
เลี้ยงหมูก็เหมือนกัน ถ้าจะเลี้ยงตามอำเภอใจเนี่ย
อืม
มันกินเราเจ๊ง
ครับ
ใส่เท่าไรมันก็กิน
อืม
ตาก็ต้องลดแม่ไหนอ้วนก็ลดหน่อยหน่อย
ต้องรู้จักการควบคุม
อ่าแม่ไหนให้นมก็เพิ่มนมนี่
อ่า ครับผม
เราจะไปหวังแต่ทีเดียวให้มันได้เลยเราไม่ศึกษามันไม่ได้หรอก
ครับ
มันก็ต้องลองผิดลองถูกอันนี้มันพลาด
อืม
เราก็ต้องแก้ไข
นี่
อืม
ครับผม
เพราะยังไง จะเลี้ยงแม่หมูน่ะมันดีกว่าหมูขุน
อืม
พอหมูขุนตัวหนึ่งอ่ะ หักค่าอาหารแล้วหักค่าลูกหมูแล้วมันได้พันเดียว
ครับผม
แต่ถ้าเลี้ยงแม่หมู ไอ้สมมติว่าออกสิบตัวหมื่นห้าเนาะ
ครับ
มันกินไม่หมดหรอกห้าพันตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
ขายลูกได้ถึงหมื่นหนึ่ง
ครับผม
และเสียเวลาประมาณตั้งห้าเดือนหกเดือนก็คือมันอุ้มท้องสามเดือนเนาะ
ครับผม
และคลอดอีกหนึ่งเดือนเป็นสี่เดือนเนาะ
อืม ครับ
ก็สี่เดือนกับอาทิตย์หนึ่งก็จับขายได้แล้วแต่ก่อนตาไม่กล้าทับป่านนี้มันออก ปีใหม่ปีใหม่นี่มันออกหมดแล้วแต่ตาไม่กล้า
ครับ อืม
กลัวไม่มีอะไรมันกิน
ครับผม
เพราะถ้าเกิดมาเกิดเขาไม่ซื้อลูกล่ะ
อืม
เรามองไม่เห็นนี่
ครับ
แต่นี่ถ้าเขาไม่ซื้อเราต้องขุนเอง
ครับผม
แต่นี่ไม่กลัวแล้วเก็บข้าวไว้แล้ว